สวัสดีครับผมเต๋าคุงทีมงาน Shadow ที วี และนี่คุณคุณอะไรครับ
SunLess ครับ ทีมงาน Shadow ที วี ครับ
อ่านะครับ วันนี้ผมเราจะมาให้คุณเปิดป้ายกันนะฮะ โดยการที่คุณเนี่ยไปเป็นประธาน เชิญครับ
ประธานหลอกกันดิ
ประธานหลอกเคียอะไรไปจุดเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยแหลก
กูโคตรแหลกเลย
จุดไหนจุดเลยนะ
จุดเลยครับ จุดเลย
หนึ่งสอง
จะนับหาโพงอะเร็วๆ
อ้าไม่มีเหี้ยเต๋ามึง
อะไร
มันระเบิดโดนหน้ากูไหมเนี่ย
ไม่โดนหรอกเชื่อกูเหอะ มั้งนะ
โอ้โอ้โอ้โนโอ้โอ้ยเต๋าแหลกเลยอะเต๋า
อ่าสวัสดีครับคุณซาเลส
ครับ
อ่า เนื่องจากเซิร์ฟแม่งโคตรแหลกเลยนะฮะ เนื่องจากคุณซาเลสเขาเปิดเซิร์ฟเอง เราจึงต้องมาถ่ายตอนที่แม่งระเบิดเสร็จแล้วนะฮะ โอ้เป็นอะไรที่แบบว่าอลังการมากครับ
ซอรี่แอนซอด้วง
Shadow ที วี และขอให้ทุกคนติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ คุณตะเลสบ๊ายบายดิ
บ๊ายบายครับ